สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับผมนะ ไอหยอดนะทุกคนมาเพื่อนเขาพาเราดันแรงโดดโคตร safe เลย <laughs> เฮ้ย มึงมีปืนแล้วอ่ะ <laughs> กูเพิ่งถึงพื้นเองอ่ะ ผมว่าเมืองนี้ safe แล้วนะโอ้ยไม่ใช่เพื่อนผม ไปแล้ว <laughs> อย่าเพิ่งไล่ฆ่ากูนะกูยังไม่มีปืน โอ้โห
ได้ปืนแล้ว
ได้ปืนแล้ว <laughs> อันนี้มันปืนมึงเหรอเนี่ยปืนพกเนี่ยนะ อุ้ย AK ครับ อุ้ย ไอโดดเอ้ยเวน โอ้โหไม่มีปืนจริงดิ ปืน อยู่ <laughs> กูซี่ โอเค XM8 พอไหวอยู่ อุ้ย ไอตัวมันใช้ AK ยิงเพื่อนผมดาวละ <laughs> เอาไงดีเนี่ยแล้วผมคนเดียว วงแตกเลยฮะเบอร์สีดาวปุ๊บวงแตกเลย เอาไงดี สงสัยผมต้องดักแล้วฮะขอฆ่าสักคนผมก็ดีใจแล้ว <laughs> ขอซ้ำได้สักตัวผมก็ดีใจแล้วพี่มันตัวหนึ่ง ว่าแล้วเชียวมันต้องมีคนหิวซ้ำนะ มันมา <laughs> ผมว่าผมซ้ำปุ๊บผมโดนยิงแน่นอนฮะ อุ้ย ไม่คิดว่ามันจะยิงเร็วขนาดนี้ <laughs> โอ้โหไอเสียมพูมึงเจอกู <laughs> ตอนแรกกะจะมาดันเล่นดันแรงเล่นๆนะเนี่ย <laughs> ไอเวน ตึงเกินเพื่อนอุตส่าห์พาลงที่ safe นะ มาครับมาขี่รถไปดีกว่า ไอตัวตี้เมื่อกี้ยิงผมน่าจะ เหยียบไอดอปนี่เนี่ยเลย ไอดอปกำลัง reload อยู่พอดีผมฟาร์มโคตรนานนะกะจะฟาร์มแบบฟูๆเลยนะตั้ง8 นาทีเนี่ย <laughs> ฟาร์มนานจัดฮะ มา ผมเอาคืนดีกว่ามันน่าจะอยู่เต็มตี้นะ เอาเจอโจทย์เก่าแล้วฮะ ผมจะข้ามให้ได้ <laughs> ข้ามมาด้วยรถ โอ้โห ปัง เอาดิปืนระเบิดเหรอ ปืนระเบิด <laughs> โดนตัวเองตายป่ะ โดนตัวเองตายป่ะ เรียบร้อยครับสวยไม่สวย <laughs> เล่นปืนอันตรายวะเนี่ยมัน <laughs> โดนตัวเองตายเฉย อีเวนมันเล่นกระสุนปืนซะหมดเปลือกเลยอ่ะ โหไม่แบ่งให้กันเลยอ่ะผมกะจะไปยิงเล่นต่อเนี่ยแต่มันยิงหมดนะฮะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเล่น AK ต่อก็ได้ครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น แม็ก7ดีกว่าครับ บิสั้นผมขอผ่านดีกว่า ขอเป็นลูกซองดีกว่าครับ ตอนนี้ผมได้มา2คิวนะครับทุกคน กะจะฟาร์มฟูๆเพื่อจะมาเจอตี้เก่านะแต่ผมไม่ได้ดูนะว่าบันตี้น่ะยิงผมอะ แต่ตัวนี้ไม่รู้ใช่หรือเปล่า <laughs> ถ้าใช่ก็ดีไปแล้วกันถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร
พบศัตรูแล้ว
ยังไม่ทันไรแล้วมาเจอคนพอดีเลย โหเพื่อนโคตรเห้าเพื่อนโคตรเห้า ไม่ใช่มะม่วงก็ สุกได้ <laughs> ไม่ใช่มะม่วงก็สุกได้ มันดาวแล้วทุกคน
ขอบคุณนะ
ขอปืนพกซ้ำดีกว่าฮะประหยัดกระสุนหน่อย
Triple kill.
ไอ้นี่มันเพิ่งลงนี่ มันเพิ่งลงเลย แต่ไม่เป็นไรนะ ถือว่า <laughs> ถอดรหัสของคนแล้วกัน เอามีตัวมาครับ เอ้ย บิซันเจอกับแม็กเจ็ดไหมโอ้โห มีตัวยิงไกลๆมาครับไอตัวนี้มันเป็นจี้แจมนะ
Kill.
มันน่าอยู่ฝั่งหนูน่ะหรือว่ามันจะไปชุบเพื่อนละ มันน่าจะวิ่งไปชุบเพื่อนนะครับ มาผมไม่ให้มันชุบนะ <laughs> ไม่ให้มันชุบนั่นไง มันชุบจริงด้วยครับ ผมไม่ติดหัว เข้าวงกันแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปดักแล้วกันนะดักหลังหินนี่ก็ได้ครับมันน่าจะขี่รถเก่าผมมาแน่นอน แล้วมันก็ต้องมาจอดหลังหินนี้แวะปั๊มยาแน่นอนครับเดี๋ยวผมนั่งแถวๆนี้รอมันดีกว่า แล้วค่อยจะเอ๋ ผีหลอกอะไรแบบนี้ <laughs> มันโดนผีหลอกแน่ มาละ เอาในที่สุดมันก็มาจนได้ ปัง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 มันขี่เลยวะมันเห็น ไปนู่นแล้ว อุ๊ยมันรอดตายได้ยังไง <laughs> มันรอดตายจาก AK ผมได้ไงเนี่ย ไม่ติดครับ ไม่ติดหัว โอ้ยโชว์ยิงว่าไปหนึ่งดอก โอ้ยตัวนั้นมันซิ่งมากเลยนะมันรอดไปได้ไง มันน่าจะโดนผมจ้าเอ๋แล้วมันก็ขี่เลยไปเลยอะเสียดายจริงๆ ผมน่ามีไอดอปครับผมไปเปลี่ยนปืนดีกว่า AK มันจะโหดเกินไปยิงไม่ค่อยโดนเลย ปืนอะไรอุ๊ย ปืนอะไรวะ กอซ่าครับสวยครับกอซ่า X ด้วยนะ <laughs> สีแดงเลย ฝั่งนู้นยิงมาครับมันยิงใครวะทอมสันด้วยเนี่ย มันน่าจะชาร์จกันเอ้าเบอร์หนึ่ง โอ้โหไม่ทัน มันลากแล้วครับเสียดายว่ะ โทษทีเลยเพื่อนชุบไม่ทันจริง
อยากได้เงินซื้อไอเทม
ตังหมดแล้วฮะหมดตูดละ มีร้อยก็ใส่ร้อยครับตอนนี้ หมดตูดเลย หลังเรามีหรือเปล่าเนี่ย น่าจะมีนะ น่าจะ มีดาวไปหนึ่งครับสวยไปสวย ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ตัวนี้มัน safe มากเนี่ยตั้งแต่เมื่อกี้เขายังไม่เข้าวงเลยอ่ะโคตร safe ฝั่งนู้นมีตัวครับต้องกางไอ้ wall ปิดก่อนนะ เหนาหนึ่ง แตกโอ้โหหมดไปแล้วหนึ่งตี้ <laughs> เรียบร้อยครับ หลังเราเคลียร์ซ้ายเคลียร์เหลือขวากันหน้าครับ ขวาน่าจะมีครับ เฮ้ย ใครชุบกันเนี่ย มึงชุบกันเหรอ โอ้โห ลอยแบบว่าไม่เกรงกลัวใครเลยอ่ะ ไม่เกรงใจปืนกอซ่าที่ผมถืออยู่เลยอ่ะ บัตรสีทองด้วยเนี่ยบัตร VIP ด้วยเนี่ยลงถึงปุ๊บก็ยิงปั๊บเลย มาผมขอไปเก็บยาก่อนแล้วกัน โอ้ตัวนี้ยาเยอะจัดเลย กุญแจคลังแสงยังไม่ได้ใช้เลย <laughs> กุญแจคลังแสงมันยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย โคตรตึง มันจะเก็บไว้ทำไมเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีตัวเผลอ มีตัวเผลอ เผลอแล้วเจอกัน เรียบร้อยครับหมดไปหนึ่งตี้ฮู้ฮู้ หน้าเรากำลังยิงกันอยู่นะครับ โอ้ บ้านสายมือ มันยิงกันลั่นเลยว่ะ อ้าวเงียบไปแล้ว ยังกระสุนยังเยอะอยู่ครับ น่าจะเป็นตัวที่ลงมาเมื่อกี้แน่นอนฮะตัวที่เพิ่งโดนเพื่อนชุบมาแน่นอนเลย ใช้ทอมมี่อยู่ หรือว่าทอมสันนะ บ้านข้างหน้าเราอย่างน้อยๆต้องเหลือตี้หนึ่งแล้วครับ แล้วเหลือ2-2แล้วนี่ ดูซิเราจะได้บูย่าหรือเปล่านะตานี้ เหลือ2คน น่าจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ เพื่อนปิดข้างผมปิดหน้า ก็ดิลงด้านข้างก็โดนนะลงด้านหน้าก็โดน เปิด skill สแกนละสแกนไม่เจอว่ะ มันต้องโดนยิงก่อนหรือไงเนี่ยมันถึงจะเห็น เอามีตัวสงสัย มีตัวขี้สงสัยลงมาแล้วคนหนึ่ง เอาระเบิดไปกินไป ปุ้มโหไม่โดนไม่โดนได้ไงเนี่ยมันอยู่ในบ้านเหรอ ปุ้มมันน่าจะอยู่ในบ้านนะเลยไม่โดน เมื่อกี้ไม่โดนใช่ไหม ขอบแล้วประชิด <laughs> เหมือนชอบวิ่งอ่ะ อุ้ยอุ้ย คุณโดนตัวเองอีกชิบหาย ไอ้ตัวนี้มันชอบวิ่งว่ะ มันไม่อยู่นิ่งๆมาตัวละตัวนึงวิ่งโง่ๆวิ่งโง่ๆวิ่งโง่ๆแบบนี้ก็เสร็จดีเอ้า คนละตีกันเหรอ ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันไม่ดันมาเลย คนละตีนี่เอง อุ้ย เอาเพื่อนเก็บมันโอ้เพื่อนดาว มันอยู่ห้องไหนวะเนี่ยปาระเบิดไม่โดนเลย ฝั่งนี้ไม่มีหน้าต่างครับ หน้าระเบียงน่าจะไม่อยู่นะ ผมว่าน่าจะอยู่ห้องฝั่งนี้ ฝั่งนี้แน่นอนเลยครับไม่รู้ฝั่งนี้มีหน้าต่างหรือเปล่า ลองปาใส่กำแพงดิ ไม่โดนเอ้ามันลงมาแล้ว โทก้อนโทก้อนเหรอ โทก้อนโทก้อนแล้วฮู้ฮู้แตกไปดิเอ้ยบูย่าวะครับทุกคน <laughs> โอ้ยด่านแรงดูสิว่าบวกเท่าไหร่เนี่ย แรงแดง2ดาวเหมือนเดิมครับ